สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับต๋งต๋ง เซลล์ฟอร์ดนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูม Ford RMA สาขาพระราม 4 นะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้าตัวรุ่นนะครับ Next Gen Ranger XL Plus นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Open Cab นะครับ ราคาเจ้าตัวของเขานะครับอยู่ที่ 79,000 บาทนะครับ ที่ลูกค้าเห็นชุดแต่งเต็มๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมมีมาบอกด้วยว่าโปรโมชั่นคันนี้ใช้เงินรถเท่าไหร่ เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างไปเลย โอเคครับ และเดี๋ยวผมพามาดูจุดแรกนะครับ อย่างที่คุณลูกค้าเห็นชัดเจนเลยนะครับ คือกระจังหน้านะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นกระจังหน้า FORD ตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้จะมีไฟ 3 จุดด้วยนะครับ ด้านบน และถัดลงมานิดนึงนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับกันชนด้านหน้านะครับของ Outlander นะครับ โอเค ถัดมานิดนึงนะครับ ด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะฮะมาพร้อมกับแม็กและยางนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวลายหยดน้ำนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับรุ่นนี้ โอเคตากล้องมาเลยครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านข้างกัน ต่อมานะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับ roll bar นะครับของ Outlander เช่นกันนะครับ จะเป็นแบรนด์เดียวกับกันชนด้านหน้าเลยนะครับ ตัวนี้เหล็กแข็งแรงด้วยนะครับ และมีในส่วนของข้อฝาถังน้ำมันให้ด้วย ตัวนี้แถมให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับ และด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็นชิ้นสุดท้ายแล้วนะฮะ ตัวนี้มาพร้อมกับกันชนท้ายด้านหลังด้วยของ Outlander เช่นกันนะครับ ตัวนี้ชุดแต่งเป็น Outlander ทั้งหมดเลยนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้คุณลูกค้าอยากรู้แล้วว่าเราแต่งเต็มคันรอบคันแบบนี้นะครับ ใช้เงินรถเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป โอเคครับ และมาถึงในช่วงของท้ายคลิปของเราแล้วนะครับ แต่งโหดๆสวยๆแบบนี้นะครับ ทั้งกันชนด้านหน้า กันชนหลังนะครับ roll bar แล้วก็กระจังหน้าแบบนี้นะครับ ในรุ่น XL Plus นะครับ ใช้หน่วงรถเพียงแค่ 9,900 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจติดต่อผมนะครับ ต๋งต๋ง เซลล์ฟอร์ดนะครับ หรือว่ามาเจอกับผมได้ที่โชว์รูม Ford RMA สาขาพระราม 4 นะครับ เปิดบริการทุกวันเลยนะฮะ โอเคนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมรบกวนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีในการรีวิวชุดแต่งนะครับ ในรุ่นต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ